สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับคุณลุงเตยุ
ซึ่งเขา จะบอกพวกเราเกี่ยวกับเพื่อเรื่องไส้เดือนนะคะ ที่เขานำมาใช้ประโยชน์ว่าลุงเขาเอาไปทำอะไรกันบ้างคะ
เอาไปตกปลา ใส่ใบแล้วก็ตกปลาปลากินดีปลาดูอ่ะ
ปลาดุก
ปลาดูชอบกิน
แล้ว
ไส้เดือนนะ
แล้วไส้เดือนนี้จะออกมานี่ตามถนนเนี่ยตอนช่วงหน้าไหนคะลุง
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวแล้วออกมาเยอะไหมคะ
ไส้เดือนเนี่ยดินร้อนอยู่อ่ะเขาอยู่ไม่ไหว
อ๋อดินร้อน
เอาออกมา
คุณลุงแล้วมีตัวอะไรชอบกินไส้เดือนบ้างคะ
ไส้เดือนเนี่ยนกมากิน นกพุก ปลาชอบกิน
นี่แหละค่ะนี่คือคุณลุงนะคะ ที่เมื่อเช้าเราเจอกันว่าคุณลุงไปเก็บไส้เดือนมาหนูอยากจะรู้ว่าคุณลุงเอาไส้เดือนไปทำอะไรคะ
ไหล
ดักปลาไหล
เอาใส่ผ้าห่อ
นี่
ใส่ผ้าห่อแล้วก็ยัดไปนี่
แล้วนี่คืออะไรคะ
ที่ดักปลาไหล
อีจู้ ดักปลาไหลนะเขาเรียกอีจู้
แล้วลุงจะไปดักตอนไหนคะเนี่ย
อันนี้ว่า
ตอนเย็น
ตัวใหญ่ไหม
ตอน
ไม่ยอมมีเล็กนี่
ตอนเช้าๆมันจะลงมาเยอะ
ลงเขาก็จมเยอะดิ
จะไม่ตาย
ใช่เยอะเยอะมาก